สวัสดีครับ วันนี้พามาวัดกลาง อำเภอนครหลวงนะฮะ อยุธยาเมืองมรดกโลกนะครับ วันนี้ก็เลย ปราสาทนครหลวงมานิดเดียวเองประมาณสักกิโลกว่าๆตั้ง GPS เหมือนกันตอนนี้ไปไหนมาไหนตั้ง GPS สบายเลย วันนี้มีพระบาทพระพุทธเจ้านะครับ มาไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลนะฮะปางปรินิพพานนะฮะ อย่างที่ว่ามาไหว้แล้วได้สำเร็จ ทำทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จนะฮะได้กราบพระบาทพระพุทธเจ้าเพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะ โชคดีโชคดี ทั้งตัวเองและ ครอบครัวนะครับ วันนี้ก็เห็นที่เขาเขียนอยู่หน้า มณฑปเนี่ยนะฮะก็สร้างในสมัยประมาณรัชกาลที่ 4เนี่ยนะฮะ ด้านในก็ มี จิตรกรรมฝาผนังแต่ว่าอย่างที่ว่ามันก็ ชำรุดไปตามกาลเวลานะครับ แต่ดูแล้วก็ มีมนต์ขลังดีนะฮะ แบบเก่าๆ ก็ประมาณสัก100 กว่าปีนะฮะแล้ว อย่างที่ว่าปางเนี่ยนะฮะพระพุทธเจ้าปางเนี่ยเรียกว่าโลงศพนะฮะ ปางปรินิพพานเนี่ยนะฮะก็หาดูได้ยากนะ มี ไม่กี่ที่นะฮะ มาช่วงนี้มีคนมาเยอะก็ดูแล้ว <laughs> มาเที่ยวแล้วโอเค ไม่วังเวง บางทีถ้าคนน้อยๆมันก็วังเวงน่าดูพอสมควรนะฮะ มากันนะฮะวัดกลางนครหลวงนะครับ มาไหว้ พระบาทพระพุทธเจ้า แล้วจะได้โชคดีกัน ทั้งตนเองและครอบครัวนะครับสวัสดีครับ